สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราเข้าสู่เดือน Pridemonth นะครับ เดือนแห่งความภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เฉลิมฉลองนะครับ ในช่วงเวลาของความหลากหลายนะครับ แล้วก็ความเท่าเทียมของผู้คนในสังคม แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของสุขภาพทางเพศครับ หากผมพูดถึงเรื่องสุขภาพทางเพศ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินยา PEP และก็ยา PrEP นะครับ หรืออาจจะมีคนใกล้ตัว เขากำลังบอกว่าเขากำลัง on PrEP on PrEP อยู่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือยาป้องกัน HIV นะครับ แต่ในปัจจุบันมันมีสิ่งที่ใหม่กว่า และก็สะดวกมากกว่าเดิม นั่นก็คือ PrEP แบบฉีด แต่ PrEP แบบฉีดที่ว่าคืออะไร มีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณหมอ นั่นก็คือคุณหมอกั้งอริทัศน์ตั้งสง่านะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง Shield Medical Center สวัสดีครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาขอความรู้หน่อยครับ เพราะว่ามีอะไรที่เราต้องอัปเดตกัน
ครับ
แต่ก่อนอื่นอยากให้คุณหมอปูพื้นฐานสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้จักว่ายา PEP ยา PrEP คืออะไร แล้วมันแตกต่างกันยังไงครับคุณหมอ
เวลาที่เราพูดถึงยา PrEP กับยา PEP เนี่ยเราพูดถึงการป้องกันเชื้อ HIV การป้องกันเชื้อ HIV เนี่ยก็มีอยู่หลักๆ2แบบนะครับอันแรกก็คือการใส่ถุงยางใส่ถุงยางเนี่ยก็มีมาหลายสิบปีแล้วใช่ไหมครับก็ยังมีเคสใหม่ๆติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอยู่ครับเราก็เลยพยายามจะหาวิธีที่จะป้องกันเชื้อ
อืม
HIV แบบใหม่ซึ่งก็คือการใช้ยาการใช้ยาเนี่ยก็มี2แบบที่เราเรียกว่าเป็น pre-exposure prophylaxis คือ
อืม
การกินยาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อเนื่องก่อนที่จะสัมผัสเชื้อหรืออย่างนึงก็คือยา post exposure prophylaxis หรือยา PEP อันนี้เป็นยาที่กินหลังจากสัมผัสเชื้อแล้ว
อ่า
นะครับเหมือนเป็น พวกยาฉุกเฉิน
เราอาจจะแบ่งได้เป็น2แบบก็คือก่อนสัมผัสหรือหลังสัมผัส
ถูกต้องครับผม
ซึ่งแตกต่างกันออกไป ซึ่งเท่ากับว่าเวลาคนที่จะรับยา
ใช่
PEP หรือ PrEP เนี่ยอาจจะต้องวางแผนว่าเรามีความเสี่ยงที่จะสัมผัสหรือเปล่า หรือบางคนที่ไปสัมผัสมาก็จะต้องทานอีกแบบหนึ่ง
แน่นอนครับเพราะว่าตัวยาเนี่ยไม่เหมือนกันคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสัมผัสเชื้อมาแล้วแล้วเรามากินยาแบบที่ก่อนสัมผัสเนี่ยยามันก็ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะกันไม่ให้เชื้อเข้าร่างกายได้
อ๋อ
นะครับเราก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นผู้ป่วยที่เป็นติดเชื้อ HIV ได้
ครับ
นะครับผมในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราเอายากลุ่มที่กินหลังสัมผัสเชื้อเนี่ยมากินเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันต่อเนื่องเนี่ยเราก็กินยามากเกินไปมีโอกาสจะเกิดผลข้างเคียงแล้วก็กินยาเยอะโดยเปล่าประโยชน์ได้อาจารย์ต้องเลือกให้เหมาะสม
อืม ครับ คุณ ผมขอถามเพิ่มอะครับอย่างเวลาที่ก่อนเราจะสัมผัสเชื้อ
ครับ
เรามันจะต้องกินก่อนขนาดไหนครับคุณหมอ
เวลาที่เรากินยาก่อนสัมผัสเชื้อหรือว่ายาในกลุ่ม PrEP นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด2แบบนะครับเหมือนกันนะครับอันแรกคือกินเป็นแบบ daily กินทุกวันเลยอันนี้ก็คือกินอย่างน้อย7วันก่อนเริ่มสัมผัสเชื้อแล้วก็กินต่อเนื่องทุกวันแล้วก็อย่างน้อย7วันหลังสัมผัสเชื้ออันนี้คือแบบที่1เนาะแบบที่ 2คือกินแบบ
อืม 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 อืม
on demand นะครับอันนี้คือกินเฉพาะครั้งที่เราคิดว่าเราจะมีความเสี่ยงโดยวิธีกินเนี่ยก็คือกิน2เม็ดนะครับภายใน24ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงก่อนมีเพศสัมพันธ์ตามมาด้วย1เม็ดหลังโดสแรกอีก1เม็ดหลังโดสที่2รวมเป็น2
อืม
1 1เขาเรียก2 1 1 ใช่ครับผม
211 มันจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณหมอถ้าเราไม่ได้กินตามที่คุณหมอบอก มันจะเป็นยังไงครับ
จริงๆยา PrEP เนี่ยประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับ กันเชื้อ HIV ได้มากกว่า 99% ถ้าเกิดว่าเรา
99เลยครับ
ใช่ครับผมถ้าเรากินยาไม่ครบโดสหรือว่ากินไม่ครบตามที่หมอกำหนดเนี่ยประสิทธิภาพก็จะลดลงนะครับโอกาสที่เราจะเสี่ยงติดเชื้อก็เยอะขึ้น
ผมขออนุญาตถามแบบนี้ครับคุณหมอบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าจากที่ได้ยินมาว่ามัน 99% ถ้าอย่างนั้นถ้าฉันกินแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องสวมใส่ถุงยางอนามัย
อืม ครับ อืม
เพราะยังไงก็ไม่ติด HIV ความเชื่อแบบนี้มันเป็นยังไงครับคุณหมอ
อย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับการป้องกันตัว HIV เนี่ยก็มีทั้งหมด2แบบก็คือใส่ถุงยางกับใช้ยาคนที่กินยา PrEP เนี่ยแล้วก็กินถูกวิธีนะครับมีการตรวจเลือดสม่ำเสมอแน่ใจว่าตัวเองเป็นHIV negative เนี่ย
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงยางก็ได้นะครับอันนี้ผมพูดในกรณีสำหรับการป้องกันตัว
อืม
HIV อย่างเดียว
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะปลอดภัยจากโรคอื่นๆมันแค่ HIV อย่างเดียววงเล็บตัวใหญ่ๆเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ทีนี้ในปัจจุบันมันมีสิ่งที่มันใหม่กว่า
อืม
แล้วหลายคนบอกว่ามันสะดวกกว่าเพราะคุณหมอบอกว่าเวลาที่เราจะต้องทานยา PrEP มันจะต้องทานต่อเนื่องเหมือนจะต้องทานแทบจะทุกวันแต่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นการฉีด PrEP เข้าไปแล้วไม่ต้องทานเลยปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะเทียบเหมือนเป็นการฝังยาคุมแบบนี้ได้ไหมคุณหมอถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันพอจะเป็นไปได้ไหม
อืม <laughs> คล้ายๆกันนะครับผมว่าคอนเซปต์ก็คือคล้ายๆกันเนาะในคนบางคนที่
ครับ อืม
พลาดบ่อยๆไม่ได้ใส่ถุงยางบ่อยๆนะครับหรือว่าพอสวิชมาใช้วิธีการกินยาแล้วเนี่ยก็พบว่าไม่สามารถกินยาได้สม่ำเสมออาจจะเป็นคนขี้ลืมหรือว่าอาจจะชอบปาร์ตี้บางทีเมามากใช่ไหมครับลืมกินยาหรือว่าบางคนที่เขามีไลฟ์สไตล์ที่เดินทางบ่อยๆนะครับบางทีการคำนวณยาให้กิน24ชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาทำได้ลำบากนะครับเขาก็จะมาเลือกเป็นวิธียาฉีดนะครับ
อืม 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 ครับ อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งยาฉีดตัวนี้เนี่ยกันเฉพาะเชื้อ HIV เหมือนกันนะครับฉีดทุก2เดือนนะครับ
ทุก 2 เดือน
ทุก2 เดือนครับ
ครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยพบแล้วว่าสูงกว่ายากิน
คุณหมอบอกยากิน 99%
ใช่ครับอันนี้สูงกว่าอีกเพราะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องของ compliance คือไม่มีปัญหาเรื่องของการลืมกินยานะครับทำให้ตัวเลขออกมามันดูดีกว่า
อ๋อ โอ้โฮมากกว่า 99% อีกโอ้โฮแล้วมันมีผลข้างเคียงไหมครับหลังจากที่เราฉีดไปแล้ว
ครับผม ส่วนมากเนี่ยก็มีวิจัยมาก็คือคนไข้ส่วนมากจะบ่นว่าเจ็บนะเวลาฉีดเนี่ยเขาจะฉีดที่บริเวณสะโพกอาจจะมีปวดสะโพกได้วัน2วันนะครับ
เจ็บ อืม
เหมือนยากินเลยครับอาจจะมีผลต่อค่าการทำงานของตับไตได้
อืม อืม
นะครับแล้วก็ในระยะยาวอาจจะมีผลต่อมวลกระดูกได้
อืม
นะครับแต่ว่า side effect พวกนี้เป็น side effect ที่เกิดได้น้อยมากๆนะครับแล้วก็
แล้วแต่คนด้วย
แล้วแต่คนแล้วก็
บางคนก็อาจจะไม่เป็น
ใช่ครับแล้วแต่คนแล้วก็
อ๋อ
เวลาที่เราฉีดยาหรือกินยาพวกนี้เนี่ยเราจะมีการมอนิเตอร์ค่าเลือดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยหมอก็จะหยุดยาหรือว่าเปลี่ยนชนิดยาให้ได้ทันที
อ๋อ อืม คุณหมอครับแล้วอย่างเวลาที่เราฉีด PrEP เข้าไปครับมันใช้เวลาแค่ไหนกว่ายามันจะเริ่มทำงานป้องกันเราอะครับ
จริงก็เหมือนยากินนะครับยาฉีดกับยากินจะเริ่มมีผลประมาณ7วันนะครับหลังจากที่
อ๋อนั่นไม่ได้หมายความว่าผมฉีดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ผมไปเสี่ยงได้เลยต้องรอ7วันก่อน
ใช่ครับต้องรอให้ยาขึ้นถึงระดับ protective level นิดหนึ่งนะครับแล้วถึงจะเริ่มไปสนได้
ครับ คุณหมอครับอยากให้ลองเล่าประสบการณ์ที่คุณหมอเคยได้ยินมาว่า ยา PEP แล้วก็ยา PrEP มันได้มีผลสำคัญในการช่วยเหลือคน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันสำคัญกับคนจริงๆ อยากให้ลองเล่าให้หน่อยครับว่าเคยเจอเหตุการณ์อะไรบ้างครับ
จริงๆเนี่ยประสบการณ์ตรงดีกว่านะครับที่สังเกตคนสมัยใหม่ที่มาที่คลินิกแล้วตรวจว่าตัวเองเป็น
อืม
HIV เนี่ย
อืม
ส่วนมากเนี่ยเกิดจากคนใกล้ตัว คือคิดว่าเรามีแฟนแล้วแฟนเราไม่ได้นอนต่างคนต่างไม่ได้นอนกับคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจ
อืม
HIV เป็นประจำก็ได้ ไม่จำเป็นต้องป้องกันก็ได้นะครับเพราะเรามีแฟนแล้ว แล้วสุดท้ายก็คือมาทราบว่าตัวเองเป็น HIV ซึ่งจริงๆคนกลุ่มนี้เนี่ยน่าเสียดายครับเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเรามีแฟนต่อให้เรามีแฟนแล้วเราสื่อสารกันว่าโอเคเราคบกันนะแต่ว่าเราก็จะป้องกันตัวเราเองไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งถ้าเราเลือกจะไม่ใส่ถุงยางก็อยู่ก็ควรจะมากิน PrEP นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามีการคุยกันแบบนี้ในสังคมไทยเนี่ยมันก็จะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อ
อืม
HIV ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหมอคิดว่า PrEP เนี่ยมันเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยมันเพิ่มโอกาสในการป้องกันการติดเชื้อ
อืม
HIV ได้นะครับและทำให้คนไทยทั่วโลกหรือว่าคนทั่วโลกเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีเสรีภาพ
อืม อืม
นะครับแล้วมันทำให้
อืม
empowering เนาะเข้ามาที่
อืม
Pride Month นิดนึง
อื
<laughs> ใช่ทำให้คนเรารู้สึกว่ามีพลังเพราะว่าเราใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการได้โดยที่เรารู้ว่าเราป้องกันการติดเชื้อแล้ว
ม ครับ อย่างคนต่างประเทศหรือคนต่างชาติครับแล้วเขามีมุมมองต่อการทาน PrEP ยังไงบ้างครับเพราะว่าอย่างในประเทศไทยคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าคนที่ทาน PrEP เนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตซุกซนสนุกจะต้องแบบเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆแต่ในความเป็นจริงแล้วมุมมองของโลกภายนอกเขามองเรื่องนี้ยังไงครับ
จริงๆผมว่าในกลุ่มคนไทยกับต่างประเทศเนี่ยเหมือนกันก็คือมีเรื่องของอคติต่อคนที่มีเพศสัมพันธ์เขามองว่าการที่คนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยจะออกมาประกาศว่าฉัน
อืม
on PrEP นะหรือว่าฉันตรวจเลือดเป็นประจำนะเขาจะมองว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่ซนเยอะใช่ไหมครับ
อืม จากที่ฟังคุณหมอมา
ครับ
เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติทุกคนมักจะมีอคติแล้วก็มักจะตรีตาว่าคนที่กิน
ครับ
PrEP on PrEP หรือว่าคนที่เปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่สังคมตราหน้าว่าโอ้พวกคุณเนี่ยมั่วใช้ชีวิตสนุกไปเรื่อยแต่จริงๆแล้วมันก็คือเราก็คือมนุษย์ทุกคนนะและอย่างที่คุณหมอบอกว่าไอ้สิ่งที่คนเราผิดพลาดมันไม่ได้เกิดจากตัวของเราเองมันเกิดจากความไว้ใจของคนใกล้ตัว
อืม เขาไม่ดี ครับ ครับ อืม
แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปรับเชื้อมาเมื่อไหร่แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองของสังคมว่าการที่เราจะ on PrEP เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดแล้วไม่ใช่แปลว่าฉันเป็นคนไม่ดีแต่มันคือการปกป้องตัวเราเองและได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็นมันคืออิสรภาพในการใช้ชีวิตอย่างที่คุณหมอพยายามจะสื่อคือถ้าทุกคนเริ่มต้นจากการป้องกันตัวเองไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามชีวิตเรามีอิสระขึ้นเยอะ
อืม
นี่คือผมว่านี่คือสิ่งที่คุณหมอพยายามจะบอกใช่ไหมครับ
เอาอันนี้เลยได้ไหมครับ <laughs> โอเคใช่ครับ
ทีนี้พอเราพยายามจะทำให้คนเข้าใจเรื่องของการกิน
เออ
PrEP มากขึ้นเนี่ยว่ามันการป้องกันตัวเองหรือว่าอยากจะฉีด PrEP เนี่ยในมุมมองของคุณหมอถ้าเราอยากจะลองฉีด PrEP หรือว่าอยากจะกิน PrEP แบบเนี้ยครับคุณหมอมันจะต้องเริ่มจากอะไรมันจะต้องไปที่ไหนต้องไปคุยกับใครยังไงครับคุณหมอ
อืมครับอย่างแรกเลยเนี่ยไม่ควรจะซื้อยากินเองครับเดี๋ยวนี้มีหลายคนที่ไปร้านขายยาแล้วไปซื้อยากินเองนะครับเพราะว่าอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนกิน
อืม
PrEP เนี่ยคือต้องให้แน่ใจว่าตัวเองเป็น HIV negative ผลเลือด HIV ต้องเป็นลบ
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นบวกแล้วมากิน PrEP เนี่ยมันจะทำให้มันไปกดเชื้อแต่ว่าไม่ได้กดซะทีเดียวเนาะ
อืม อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยจะวินิจฉัยได้ช้าลง
อืม อืม
นะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้
อ
นะครับเพราะฉะนั้นรู้
ืม
status HIV ของตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
แล้วก็มาเจอหมอนะครับมาคุยดูว่าตัวเราเนี่ยเหมาะสมกับวิธีการกิน
อืม
PrEP แบบไหน จะกินหรือจะฉีด ถ้าจะกินเนี่ยกินวิธีไหน คิดว่าคุยกับหมอดีที่สุด จริง ๆ อย่างที่บอกนะครับอคติในเรื่องของการ
อืม
take action ในการป้องกันผู้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่สังคมมีต่อคนในกลุ่มนี้เป็นเรื่องน่ากลัวเนาะทำให้คนไม่กล้าออกมาตรวจไม่กล้าออกมาใช้ยานะครับเพราะทำให้เขารู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเป็นคนมั่วหรือเปล่า
อืม
หมอก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้ออกมาป้องกันตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นจะใช้ถุงยางจะใช้ยาหรือมาตรวจเลือดเป็นประจำนะครับเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ
อืม
เพราะเราไม่ได้แค่ป้องกันตัวเอง เราป้องกันคนรอบข้างที่เรารักด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันคนอื่นในสังคมด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่มีเรื่องต้องน่าอายครับ
ครับ ผมชอบคำนี้มากเลย
<laughs> ครับ
ไม่มีเรื่องต้องน่าอาย
ใช่
มันก็เป็นปกติธรรมดาของมนุษย์อะมันคือธรรมชาติอะเนาะคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ใส่ใจดูแลสุขภาพทางเพศไหมครับ
เรื่องธรรมชาติ ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคครับก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราอยากจะมีอิสรภาพมีความสุขในการใช้ชีวิตด้านนี้นะครับความรู้เรื่องสุขภาพทางเพศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
อืม อืม
นะครับไม่ใช่แค่โรค HIV อย่างเดียวที่เราต้องพิจารณาป้องกันนะครับยังมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซิฟิลิสนะครับไวรัสตับอักเสบ B C หนองในหนองในเทียมมีอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตหรือมาคุยกับผมคุยกับหมอนะครับแล้วก็ดูว่าเราควรจะต้องตรวจเลือดตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทุกกี่เดือนตัว
อืม อืม อืม
HIV เราจะมียาป้องกันนะครับลองมาคุยดูหาความรู้แล้วก็วางแผนสุขภาพของตัวเอง
อืม วันนี้นะครับที่ได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอกั้งนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้เลยนอกเหนือจากความรู้เรื่องของการกิน PrEP หรือว่าการฉีด PrEP นั่นก็คือการเปลี่ยนมุมมองและทัศนคตินะครับของคนที่ on PrEP อยู่และคนที่ตรวจเลือดอยู่เป็นประจำนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้ว่าตอนนี้สถานะตัวเราเองกำลังเป็นอะไรเราจะได้วางแผนป้องกันและปรึกษาคุณหมอได้ถูกต้องนะครับถ้าใครเลือกที่อยากจะลองทาน PrEP ก็ปรึกษาคุณหมอได้ในแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างและความเหมาะสมในยาแต่ละชนิดที่ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับบุคคลคนนั้นนะครับและต้องเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่า PrEP ป้องกันได้แค่ HIV เท่านั้นยังมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆอีกมากมายที่เราไม่อาจจะมองข้ามได้นะครับถ้าเรารู้จักรักษาและป้องกันตัวเองเราก็จะมีความสุขในทุกๆเดือนนอกเหนือจากเดือน Pridemonth แบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอกั้งมากๆเลยครับที่มาแชร์ความรู้กันแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อในคลิปหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจกับสุขภาพทางเพศครับ
ขอบคุณครับ